สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทานอาหาร แบบ เวียดนามนะคะ วันนี้ก็จะเน้นผักๆนะคะ เพื่อนคนไหนที่ชอบอาหารเวียดนามนะคะ จะต้องชอบสิ่งนี้แน่เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้ว แล้วก็สั่งแหนมเนืองชุดเล็กมานะคะ ทุกคน2ไม้ก็มาเป็นเซตแบบนี้มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีพวกกล้วย แตงกวา มะม่วง พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ พร้อมกับแป้งสำหรับห่อ ก็จะนัวๆแบบนี้ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วหวานๆมันๆนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซตของแหนมเนืองนะคะห่อแบบนี้เลย อันนี้ใส่เยอะเกินนะคะ คือจะเข้าปากยังไงก่อนเพื่อนๆ เบลเลอร์เลยนะคะ วางอยู่บนจานแบบนี้ เรากำลังคิดอยู่ว่า เราจะใส่ปากยังไงนะคะทุกคน เวลาใครชอบกินพริก กินกระเทียม หรือใส่อะไร มีกล้วยด้วย กล้วยดิบนะคะทุกคน ก็สามารถใส่ ไปได้นะคะ ตอนนี้ระหว่างที่เรา รอเมนูอื่นนะคะ เราก็กำลังง่วนอยู่กับแหนมเนืองอยู่นะคะทุกคน หวังว่าเพื่อนๆหลายคนที่กำลังมองหาว่า อาทิตย์นี้สุดสัปดาห์นี้จะกินอะไรดี เมนูแหนมเนืองนะคะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ คิดว่าหลายคนก็คงจะชอบอาหารเพื่อสุขภาพอะไรอย่างนี้ กินผักเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ระหว่างที่เรากำลัง บรรจงห่อแหนมเนืองนะคะ เอาแป้งมาวางนะคะ เอาพริกกระเทียม แตงกวามะม่วง กล้วยมาวาง ทุกอย่างก็มาอีกแล้ว นั่นคือส้มตำนะคะ ตอนแรกคิดว่าเมนูไทยไม่ใช่ เขาเรียกว่าตำหลวงพระบาง เพราะว่าฝานเส้นมาเล็กๆๆๆๆๆบางๆนะคะ ใช้แบบฝานไม่ใช่ใช้แบบสับนะคะทุกคน ปลาร้านัวนะคะ มาพร้อมกับ แคบหมูด้วย แล้วก็กินวนเวียนอยู่เนี่ย ส้มตำแหนมเนืองก่อนนะคะกำลังรอเมนูอื่นๆอีกนะคะ เพราะว่าเราก็สั่งไปอีกอย่างสองอย่างนะคะ มาเพื่อนๆจะได้ ลิ้มรสชาติของอาหารเวียดนามนะคะ ตามมาได้ที่นี่คือ VT แหนมเนืองบางแสนนะคะทุกคน เลยหนองมนมานิดเดียว สังเกตทางขวามือจะมีร้านนี้อยู่นะคะ ไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศร้านมาให้นะคะ นอกร้าน เพราะว่ามันมืดแล้วนะคะ อาจจะมองอะไรไม่เห็น ตอนนี้ก็รอเมนูอื่นต่อว่ามีอะไร ที่น่าสนใจทางร้านเขานะคะ ก็มีเมนูที่เป็นจานเดียวก็มีอาหารไทยด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากกินแหนมเนืองแต่อยากมานั่งอยู่ในร้านนี้อะไรเงี้ยก็มีอาหารไทยพวกต้มยำผัดแกงทอดอะไรเงี้ยก็มีหมดนะคะทุกคนก็สามารถแวะมาทานกันได้ หรือใครที่สายอาหารเวียดนาม กินไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวหรือยังไงหรือระลึกถึงหรือคิดถึงรสชาติของอาหารเวียดนามก็มาทานกันได้นะคะทุกคนที่บางแสนเรามีอาหารหลากหลายมากๆเลย และตอนนี้เราก็ได้มาแล้วปอเปี๊ยะสดนะคะ แต่ไม่รู้เขาเรียกอะไร มีหมูยอ แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงผักอะไรเงี้ยห่อมาเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวข้างหน้า และอันนี้ก็คือหมี่ขาวหมูย่างฟินมากๆเลยนะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราสั่งมาคืออิ่มแน่ๆ กิน2คนนะคะ แบบจุกๆกันไปเลย ถ้าหากว่าใครชอบอาหารเวียดนามนะคะ ก็ลองมาทานกันได้ ทางร้านเขาก็มีเมนูหลากหลาย แต่เราไม่มีความสามารถที่จะกินได้ทุกเมนูนะคะ เราก็เลยสั่งมาได้แค่บางเมนูที่เราอยากกินและคิดถึงมันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถตามมาทานกันได้ และฝากช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าหนิงจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรอีก ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย